สวัสดีครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ กลับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ จะมารีวิวรถ เอส ยู วี นะครับ หรือรถ Fortuner นะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ตัวท็อปสุดเลยนะครับ โฟร์ wheel เครื่อง สองจุดแปด นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่เลย สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ตัวนี้ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้านี่เป็นโครเมียมสวยงามเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ แอล อี ดี แม็กเดิมนะครับ นี่ ดอกยางสวยๆไปเลยนะครับ ตัวนี้มีสวยงามเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับ นี่ครับเด็ดสวยๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังครับ สวยงามเลยนะครับ โลโก้นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ นี่ อี โฟร์ นะครับ นี่ สองจุดแปด สวยงามเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ เบาะด้านในสีเบจนะครับ ตัวคุมล็อกเบาะยังอยู่เลยนะครับ เนียนเลยนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผม สวยงามเลย นี่ครับผม Toyota Fortuner นะครับ เครื่อง สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยครับผม